กิจกรรมจิตอาสาเยาวชนคนเจนเอมีนักศึกษานับร้อยคนจากทั่วประเทศนะครับผมเข้าร่วมชิงความเป็นหนึ่งในโครงการทูตความดีแห่งประเทศไทย ซึ่งในปีนี้ผลงานหนังสั้นแฝงแง่คิดคุณธรรม จากทีมเยาวชนของมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง การประกวดในครั้งนี้ก็เป็นเสมือนเป็นการจุดประกายอนาคตของประเทศชาตินะครับให้คนรุ่นใหม่มีหัวใจอาสา ติดตามได้จากคุณธนัญญาพิพิธวณิชการครับ
ชัยชนะจากการประกวดความดีจิตอาสาเพื่อพัฒนาประเทศของโครงการหนังสั้นจิตอาสาพัฒนาชุมชนทำให้กลุ่มเยาวชนมหาวิทยาลัยกรุงเทพเจ้าของโครงการภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคมโดยทุ่มเทพลังกายและพลังใจของพวกเขาผลิตหนังสั้นเผยแพร่บนโลกออนไลน์สร้างค่านิยมจิตอาสา
ก็ในรางวัลนี้เนี่ยก็เป็นรางวัลที่พวกเราภูมิใจมากเพราะว่ากว่าที่พวกเราจะผ่านมาได้เนี่ยก็ใช้เวลา มากกว่า 2-3 เดือนนะครับในการทำแล้วก็เราทำตลอดต่อเนื่อง ทำไม่ได้หยุดเลยฮะก็คือว่าทำตั้งแต่ออกจากบ้านความดีแล้วก็ทำจากวันนั้นจนถึงเมื่อวานนี้ไม่ใช่เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้เลยครับเราเช็ค feedback ตั้งแต่ ลงพื้นที่เพื่อที่จะหาแรงบันดาลใจกับชุมชนแล้วตอนนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือว่าแรงบันดาลใจจากชุมชนเนี้ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยได้สร้างหนังเพื่อชุมชนแล้วก็ทำให้คนในโลกออนไลน์เนี่ยเกิดจิตสำนึกที่ดีกับการที่จะปลุกจิตสำนึกของเราทำงานทำจิตอาสามีจิตเพื่อสาธารณะนะครับ
หนังสั้นความยาวไม่ถึง10 นาทีของพวกเขามีกระแสตอบรับอย่างล้นหลามในโลกออนไลน์ด้วยเรื่องราวปฏิบัติการจิตอาสาจากคนนอกพื้นที่ที่เข้าไปช่วยพัฒนาชุมชนชาวมอญรามันหมู่บ้านศาลาแดงเหนือจังหวัดปทุมธานีในการรักษามรดกทางวัฒนธรรมเอาไว้ซึ่งเงินรางวัลที่ได้ในครั้งนี้ทีมผู้ชนะเลิศโครงการตั้งใจจะนำไปสร้างหนังสั้นเรื่องต่อๆไปเพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ขึ้นสมดังเจตนารมณ์ของผู้จัดงานโดยพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีผู้แทนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการมอบรางวัลชนะเลิศเชื่อว่าจิตอาสาที่เกิดขึ้นในใจของทุกคนที่มาร่วมโครงการไม่เฉพาะผู้ได้รับรางวัลเป็นเสมือนการจุดประกายอนาคตของประเทศชาติให้มีเมล็ดพันธุ์แห่งความดีมีหัวใจสำนึกในสาธารณประโยชน์ของส่วนรวมสืบไป
เป็นเรื่องดีสำหรับ อนาคตนะครับ เพราะว่า บางครั้ง เมืองใหญ่ สังคมเปลี่ยนแปลง สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงทำให้คนเนี่ยลืม แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะ อุทิศหรือจิตอาสาทำอะไรต่างๆ ให้ กับคนส่วนรวม Gen A Generation Active แต่ Generation รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คือ จะเป็นผู้ใหญ่ในโอกาสข้างหน้า และเขา ถ้าเขาสามารถดำรง จิตอาสาที่จะทำเพื่อ ประโยชน์สำหรับ ประชาชนส่วนรวม มันจะทำให้สังคมของเราดีมากในอนาคตครับ
โครงการทูตความดีแห่งประเทศไทย 2557 ปี 3 ภายใต้แนวคิด Gen A รวมพลคนรุ่นใหม่หัวใจอาสา ด้วยความร่วมมือของภาคีทั้งภาครัฐและเอกชน จึงนับเป็นตัวอย่างความสำเร็จหนึ่งในการพัฒนาด้านจิตใจ ท่ามกลางการพัฒนาด้านเทคโนโลยี และสังคมยุคโลกาภิวัตน์ที่มุ่งเน้นให้เยาวชน เกิดความกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆ มากกว่าทำเพื่อตัวเอง ธนัญญา พิพิธวณิชการห้องข่าว NBT